สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ ผมอาจารย์สงบ ยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาพบกันอีกครั้งในวันนี้สำหรับใครหลายคน การเริ่มต้นวันใหม่ หรือแม้แต่การสิ้นสุดวัน อาจจะไม่ได้มาพร้อมกับความสดใส หรือความสบายใจอย่างที่ควรจะเป็น ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยประสบกับปัญหานี้ ปัญหาที่ว่านี้คือ การนอนไม่หลับครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่ในบางคืน เราอาจจะรู้สึกกระสับกระส่าย พลิกตัวไปมาบนเตียง นับแกะไปแล้วเป็นร้อยเป็นพันตัว แต่นาฬิกาชีวิตในตัวเรากลับไม่ยอมคล้อยตาม สิ่งที่เรามักจะทำในสถานการณ์แบบนี้คืออะไรครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเริ่มพยายามที่จะหลับใช่ไหมครับ พยายามข่มตา พยายามบังคับจิตใจให้สงบ พยายามนับหนึ่งถึงร้อยแล้วก็ย้อนกลับมานับใหม่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความพยายามเหล่านี้มักจะนำมาซึ่งความหงุดหงิด ความกังวลใจ และในที่สุดก็คือความผิดหวังที่เรายังคงตื่นอยู่ แม้ว่าร่างกายจะอ่อนล้าเต็มที ในวันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาสำรวจความคิดและพฤติกรรมที่เรามีต่อการนอนไม่หลับเสียใหม่ อยากชวนให้ลองเปลี่ยนมุมมองจากการต่อสู้เพื่อให้หลับ ให้กลายเป็นการปล่อยวางและพักผ่อนแทน เพราะบ่อยครั้งความเครียดจากการพยายามหลับนั่นแหละครับ คือตัวการสำคัญที่ทำให้การนอนหลับกลายเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราพยายามจะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จมากๆ ยิ่งเรากดดันตัวเองมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์กลับยิ่งออกมาไม่เป็นอย่างที่ใจหวัง เช่นเดียวกับการนอนครับ ยิ่งเราบอกตัวเองว่า ฉันต้องหลับเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้มีงานสำคัญ ฉันต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ทำไมฉันถึงหลับไม่ได้นะ ความคิดเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราผ่อนคลายลงเลยครับ ตรงกันข้าม มันกลับเป็นการกระตุ้นระบบประสาทของเราให้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้น เหมือนกับการที่เรากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของการนอนหลับ ร่างกายของเราไม่ได้ออกแบบมาให้หลับได้ภายใต้ความเครียดหรือความกดดันสูง เรามักจะสร้างสมรภูมิรบขึ้นมาบนเตียงนอนของเราเอง เตียงที่ควรจะเป็นพื้นที่แห่งความผ่อนคลาย ความสงบ และการพักผ่อน กลับกลายเป็นสังเวียนที่เราต้องต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับความคิดที่ฟุ้งซ่าน ต่อสู้กับความรู้สึกผิดที่หลับไม่ได้ ความกังวลถึงผลที่จะตามมาในวันรุ่งขึ้น การจ้องมองนาฬิกาที่เข็มวินาที เคลื่อนที่ไปอย่างเชื่องช้า แต่ดูเหมือนจะไม่มีวันไปถึงจุดที่เราจะหลับได้เลย การคำนวณจำนวนชั่วโมงที่เหลืออยู่ก่อนจะถึงเวลาตื่นนอน ยิ่งคำนวณ ยิ่งรู้สึกแย่ ยิ่งเครียด ยิ่งนอนไม่หลับ มันเป็นวงจรที่โหดร้าย และวนเวียนไม่รู้จบจริง ๆ ครับ
คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร ผมอยากเสนอแนวคิดที่ว่า บางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานอนไม่หลับเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเราพยายามหลับมากเกินไป จนลืมไปว่าการนอนหลับเป็นกระบวนการธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้เองเมื่อเงื่อนไขเหมาะสม มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ความพยายามหรือการต่อสู้เพื่อให้ได้มา เรามาพูดถึงเรื่องความเครียดจากการพยายามหลับให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดนะครับ เมื่อเราล้มตัวลงบนเตียง แล้วพบว่าตัวเองยังตื่นอยู่ ความคิดแรก ๆ ที่มักจะเข้ามาในหัวคือทำไมยังไม่หลับอีก ฉันต้องหลับให้ได้ ถ้าไม่หลับ พรุ่งนี้ฉันจะแย่แน่ ความคิดเหล่านี้ก่อให้เกิดความกังวลใจ ความหงุดหงิด และความรู้สึกที่ไม่สบายใจ ซึ่งล้วนเป็นอารมณ์ที่ขัดแย้งกับการนอนหลับอย่างสิ้นเชิงครับ ร่างกายของเราจะรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเตรียมพร้อมต่อสู้หรือหนี fight or flight response ซึ่งเป็นภาวะที่ตรงกันข้ามกับภาวะของการผ่อนคลาย ที่จะนำไปสู่การนอนหลับ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เราเครียด เรามักจะรู้สึกหัวใจเต้นเร็วขึ้น กล้ามเนื้อเกร็งตัว หายใจถี่ขึ้น ความคิดแล่นไปมาไม่หยุด นี่คืออาการของระบบประสาทที่กำลังตื่นตัว ไม่ใช่ระบบประสาทที่พร้อมจะพักผ่อน ดังนั้นเมื่อเราพยายามบังคับตัวเองให้หลับ ภายใต้ภาวะเครียด ร่างกายและจิตใจของเรากำลังส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันอยู่ทำให้เรายิ่งหลับได้ยากขึ้นไปอีก ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งตื่นตัวมากเท่านั้น มันเหมือนกับการที่เราพยายามบังคับให้ดอกไม้บาน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ ดอกไม้จะบานได้เมื่อสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขต่างๆ เอื้ออำนวยเท่านั้น การนอนหลับก็เช่นกัน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรทำคือการหยุดต่อสู้ หยุดพยายามที่จะบังคับตัวเองให้หลับ ยอมรับว่าตอนนี้เรายังไม่หลับ ไม่เป็นไร และเปลี่ยนเป้าหมายจากการหลับให้ได้ มาเป็นการพักผ่อนให้ได้แทนครับ นี่คือหัวใจสำคัญของแนวคิดในวันนี้ ซึ่งจะนำมาสู่ประเด็นถัดไปที่ว่า นอนไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าไม่ได้พัก หลายคนอาจจะคิดว่า ถ้าไม่ได้นอน แปลว่าไม่ได้พักผ่อนเลย ร่างกายและจิตใจก็จะอ่อนล้าและทรุดโทรมลงทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ การนอนหลับคือกระบวนการหนึ่งที่ร่างกายใช้ในการฟื้นฟู แต่การพักผ่อนนั้นมีความหมายกว้างกว่ามาก ลองนึกภาพนะครับ แม้ว่าเราจะนอนไม่หลับ แต่ถ้าเราเพียงแค่นอนลงบนเตียงในท่าสบายๆ ปล่อยตัวตามสบาย ไม่เกร็ง ไม่คิดมาก ไม่พยายามบังคับอะไรเลย เพียงแค่อยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ หรือฟังเสียงเพลงบรรเลงเบาๆ ในห้องที่มืดสนิท ร่างกายของเราก็ยังคงได้รับการพักผ่อนในระดับหนึ่งครับ กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายลง หัวใจเต้นช้าลง ระบบประสาทของเราก็จะได้รับลดภาระลง ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนตอนที่เรากำลังเครียดหรือทำกิจกรรมต่างๆ การพักผ่อนไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนอนหลับเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการพักผ่อนทางกาย ทางใจ ทางอารมณ์ และทางประสาทสัมผัสด้วยครับ
การพักผ่อนทางกาย แค่การนอนนิ่ง ๆ บนเตียง หรือการนั่งพักผ่อนในท่าที่สบาย ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนคลายตัวโดยไม่เกร็ง ก็ถือเป็นการพักผ่อนทางกายแล้วครับ แม้จะไม่ใช่การหลับลึก แต่ร่างกายก็ได้ผ่อนคลาย และลดการใช้พลังงานลง การพักผ่อนทางใจ การหยุดคิดเรื่องเครียดเครียดๆเรื่องงาน เรื่องปัญหาต่างๆ หรือการหยุดฟุ้งซ่านถึงอดีตหรืออนาคต แค่เพียงปล่อยให้ความคิดไหลผ่านไป โดยไม่เข้าไปยึดติด ก็เป็นการพักผ่อนทางใจที่ดีเยี่ยมครับ การพักผ่อนทางอารมณ์ การที่เราอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้า กังวล หรือหงุดหงิด โดยไม่ต้องตัดสินตัวเอง หรือการที่เราปล่อยวางความคาดหวัง และแรงกดดันต่างๆ ก็ช่วยให้เราได้พักผ่อนทางอารมณ์ การพักผ่อนทางประสาทสัมผัส การที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ แสงไฟสลัวสว อุณหภูมิสบายสบายๆปราศจากเสียงรบกวน หรือสิ่งกระตุ้นต่างๆ ก็เป็นการพักผ่อนที่ดีสำหรับระบบประสาทของเรา ดังนั้น การที่เรานอนไม่หลับในบางคืน ไม่ได้หมายความว่าคืนนั้นทั้งคืนสูญเปล่าไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากการพยายามหลับมาเป็นการพักผ่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนในรูปแบบใดก็ตาม ร่างกายและจิตใจของเราก็จะยังคงได้รับการฟื้นฟูในระดับหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้เราไม่รู้สึกแย่จนเกินไปในวันรุ่งขึ้น และยังเป็นการลดความกังวลที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วยครับ เมื่อเราเข้าใจว่า ฉันไม่ได้นอน แต่ฉันกำลังพักผ่อนอยู่นะ แรงกดดันในการต้องหลับให้ได้ ก็จะลดลงอย่างมหาศาล และบ่อยครั้งการลดแรงกดดันนี่แหละครับ ที่เปิดประตูให้กับการนอนหลับเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ต่อไปเรามาพูดถึงเทคนิคการพักแบบไม่ตั้งใจหลับกันนะครับ นี่คือหัวข้อที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ลองนำแนวคิดและเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ อันดับแรกเลยคือ การอนุญาตให้ตัวเองพัก โดยไม่จำเป็นต้องหลับครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนมุมมองนี้ เมื่อคุณนอนลงบนเตียงแล้ว รู้สึกว่ายังไม่หลับ อย่าบอกตัวเองว่า ฉันต้องหลับให้ได้ แต่ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะใช้เวลานี้เพื่อพักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะหลับหรือไม่ก็ตาม การให้คำอนุญาตนี้กับตัวเอง เป็นการปลดล็อกความกดดันได้อย่างมหาศาลครับ เทคนิคแรก การสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับการพักผ่อน ห้องนอนของคุณควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการพักผ่อนและนอนหลับ ไม่ใช่สำนักงาน โรงภาพยนตร์ หรือโรงยิม แสงสลัว ลดแสงไฟลงในช่วงเย็น หลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือโทรทัศน์อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้านอน แสงสีฟ้าเป็นตัวยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับได้ อุณหภูมิที่เหมาะสม ห้องนอนคุณมีอุณหภูมิที่เย็นสบาย ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป อุณหภูมิที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ความเงียบสงบ ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมเสียงจากภายนอกได้ ลองใช้ที่อุดหู หรือเปิดเสียงสีขาว white noise เช่น เสียงฝนตก เสียงคลื่นทะเล เสียงพัดลม เพื่อกลบเสียงรบกวน ความสะอาดและความเป็นระเบียบ ห้องนอนที่สะอาดและเป็นระเบียบ จะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายได้ง่ายขึ้น เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นประจำ ให้ความรู้สึกสดชื่นและสบาย เทคนิคที่ สอง การสแกนร่างกายแบบไร้จุดมุ่งหมาย Body Scan without goal of sleep เทคนิคนี้เป็นการฝึกสติ Mindfulness ที่เน้นการรับรู้ความรู้สึกต่างๆ ในร่างกาย โดยไม่พยายามบังคับให้หลับ นอนในท่าที่สบายที่สุด ปิดตาลง ค่อยๆ สังเกตลมหายใจเข้าออก ช้าๆ สบายๆ ไม่ต้องพยายามควบคุม จากนั้นค่อยๆ เคลื่อนความสนใจไปที่ส่วนต่างๆ ของร่างกาย เริ่มจากปลายเท้า นิ้วเท้า ข้อเท้า น่อง หัวเข่า ต้นขา สะโพก ไปจนถึงหน้าท้อง หน้าอก แขน มือ ไหล่ คอ และศีรษะ ในแต่ละส่วนให้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นความรู้สึกตึง ความผ่อนคลาย ความหนักเบา ความอบอุ่น หรือความเย็น ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร แค่รับรู้ถึงมัน ถ้าพบว่ามีความตึงเครียดในส่วนใดส่วนหนึ่ง เพียงแค่รับรู้ถึงมัน แล้วค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกไป พร้อมกับจินตนาการว่าความตึงเครียดนั้นได้คลายตัวลง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ทั่วทั้งร่างกาย โดยไม่คาดหวังว่าจะต้องหลับ เพียงแค่ตั้งใจที่จะพักผ่อนและรับรู้ เทคนิคที่ สาม การหายใจที่ช่วยผ่อนคลาย Calming Breath นี่ไม่ใช่การหายใจเพื่อบังคับให้หลับ แต่การหายใจเพื่อปรับระบบประสาทให้เข้าสู่ภาวะสงบ นอนหงายในท่าสบาย วางมือไว้บนท้อง หายใจเข้าช้าๆทางจมูก นับ หนึ่ง สี่ ให้ท้องป่องขึ้น หายใจเข้าให้ลึกถึงท้อง กลั้นหายใจไว้ชั่วครู่ นับ หนึ่ง สอง หายใจออกช้าๆ ทางปากหรือทางจมูกก็ได้ นับ หนึ่ง หก หรือ หนึ่ง แปด ให้ท้องแฟบลง ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที โดยเน้นการหายใจออกที่ยาวกว่าการหายใจเข้า เพื่อกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการพักผ่อนและการย่อยอาหาร การทำเช่นนี้จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบลง เทคนิคที่ สี่ การผ่อนคลายกล้ามเนื้อแบบก้าวหน้า Progressive Muscle Relaxation พี เอ็ม อาร์ โดยไม่ตั้งใจหลับ พี เอ็ม อาร์ เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราเรียนรู้ถึงความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและผ่อนคลายมัน เริ่มต้นด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เช่น กล้ามเนื้อเท้า เกร็งค้างไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินาที จากนั้นคลายกล้ามเนื้อนั้นออก ปล่อยให้มันผ่อนคลายอย่างเต็มที่ สังเกตความรู้สึกที่แตกต่างระหว่างความตึงเครียดกับความผ่อนคลาย ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ กับกล้ามเนื้อกลุ่มอื่นๆ ทั่วร่างกาย เช่น น่อง ต้นขา สะโพก ท้อง อก แขน มือ ไหล่ คอ และใบหน้า จุดประสงค์ไม่ใช่การทำให้หลับ แต่การฝึกให้ร่างกายเรียนรู้ที่จะรับรู้และผ่อนคลายความตึงเครียด ซึ่งเมื่อร่างกายผ่อนคลาย ความสามารถในการหลับก็จะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ
เทคนิคที่ ห้า การลุกจากเตียงเมื่อไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ นี่คือเทคนิคที่สำคัญมากครับ ถ้าคุณนอนอยู่บนเตียงแล้ว รู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล หรือไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ เป็นเวลานานเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที บางคนอาจจะใช้ สิบห้า นาที หรือ สี่สิบ นาที แล้วแต่ความเหมาะสม สิ่งที่ควรทำคือ ลุกจากเตียงครับ อย่าฝืนนอนต่อบนเตียง เพราะจะทำให้เตียงเชื่อมโยงกับความเครียดและความหงุดหงิด ลุกออกจากห้องนอนไปทำกิจกรรมเบาๆในห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องนอน กิจกรรมที่ว่านี้ต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่เร้าใจและไม่กระตุ้นระบบประสาท เช่น อ่านหนังสือที่น่าเบื่อ หรืออ่านตำราที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากนัก หลีกเลี่ยงนิยายตื่นเต้นหรือข่าวสาร ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ หรือฟังพอดแคสต์ที่สงบไม่ต้องใช้สมาธิมาก จิบชานมผ่อนคลาย หลีกเลี่ยงคาเฟอีน
นั่งสมาธิหรือฝึกหายใจในห้องที่มืดสลัวหลัวๆยืดเส้นยืดสายเบาๆ ไม่ใช่การออกกำลังกาย ทำกิจกรรมเหล่านี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะรู้สึกง่วงจริงๆ หรือรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วค่อยกลับไปที่เตียง ทำซ้ำขั้นตอนนี้ได้เรื่อยๆ ครับ ไม่ต้องกลัวว่าต้องลุกขึ้นหลายครั้ง การฝึกฝนนี้จะช่วยให้สมองของคุณสร้างความเชื่อมโยงใหม่ระหว่างเตียง กับการนอนหลับ และแยกเตียงออกจากความเครียด เทคนิคเหล่านี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้คุณหลับได้ในทันที แต่มีจุดมุ่งหมายให้คุณได้พักผ่อน ได้เรียนรู้ที่จะผ่อนคลาย และที่สำคัญที่สุดคือ การลดความเครียดที่เกิดจากการพยายามหลับ เมื่อความเครียดลดลง ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะอยู่ในสภาพที่เอื้อต่อการนอนหลับได้เองตามธรรมชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับเตียงครับ ลองย้อนนึกถึงภาพแรกที่เราพูดถึง เตียงของเรามักจะกลายเป็นสมรภูมิรบไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นสถานที่ที่เราต้องต่อสู้กับตัวเอง และกับปัญหาการนอนหลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง เตียงนอนควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเสมือนรังนกที่อบอุ่นและปลอดภัย เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และพร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริงครับ ประการแรกกำหนดหน้าที่ของเตียง เตียงนอนควรมีไว้สำหรับการนอนหลับและกิจกรรมทางเพศเท่านั้นครับ พยายามหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมอื่น ๆ บนเตียง เช่น ทำงานหรือเช็คอีเมล ดูโทรทัศน์หรือเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน กินอาหารหรือของว่าง ทะเลาะกับคนในครอบครัว หรือคิดเรื่องเครียดๆบนเตียง เมื่อเราจำกัดหน้าที่ของเตียง สมองของเราจะเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงเตียงกับกิจกรรมนี้เท่านั้น เมื่อเราขึ้นเตียง สมองจะส่งสัญญาณว่านี่คือเวลาของการนอนหลับและการพักผ่อน ประการที่ สอง สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ผ่อนคลาย Wind Down Routine ก่อนที่เราจะไปนอน เราต้องบอกร่างกายและจิตใจของเราให้รับรู้ว่ากำลังจะถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะ ลองสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ทำเป็นประจำทุกคืน ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอน ลดแสงไฟ หรี่ไฟให้สลัวลงในบ้าน อาบน้ำอุ่น น้ำอุ่นช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และลดอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายเล็กน้อยหลังอาบน้ำ ซึ่งเป็นสัญญาณให้ร่างกายเตรียมตัวนอน ฟังเพลงเบาๆ หรืออ่านหนังสือ เลือกเพลงบรรเลงที่สงบ หรือหนังสือที่น่าเบื่อเล็กน้อย ไม่ใช่หนังสือที่กระตุ้นความคิด ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ ที่ปราศจากคาเฟอีน เช่น ชาสมุนไพรที่ช่วยผ่อนคลาย คาโมไมล์ ลาเวนเดอร์ หรือนมอุ่นๆ หลีกเลี่ยงหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ งดเล่นโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือดูโทรทัศน์ ทำสมาธิสั้นๆ หรือฝึกหายใจ แค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็เพียงพอแล้ว กิจวัตรเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจ ค่อยๆ ปรับเข้าสู่โหมดพักผ่อน และพร้อมสำหรับการนอนหลับ ประการที่ สาม ฝึกฝนความสม่ำเสมอ พยายามเข้านอนและตื่นนอนในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวัน แม้ในวันหยุดสุดสัปดาห์ การมีตารางเวลาที่สม่ำเสมอ จะช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพในร่างกายของคุณ ให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกง่วงในเวลาเดิม และตื่นในเวลาเดิมได้อย่างธรรมชาติ ประการที่ สี่ ให้ความเมตตาและอดทนกับตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับเตียง หรือการเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน ไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืนครับ มันต้องใช้เวลา ความสม่ำเสมอ และความอดทน คุณอาจจะมีบางคืนที่ทำได้ดี และบางคืนที่ยังคงนอนไม่หลับเหมือนเดิม อย่าเพิ่งท้อแท้หรือผิดหวังในตัวเองครับ ทุกความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ล้วนมีความหมาย เมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังเครียดกับการนอนไม่หลับ ให้ใช้เทคนิคพักแบบไม่ตั้งใจหลับที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ยอมรับว่าวันนี้อาจจะนอนไม่หลับ แต่คุณยังคงสามารถพักผ่อนได้ ให้ความเมตตากับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และเชื่อมั่นว่า เมื่อคุณได้ลดความกดดัน และเปิดโอกาสให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ การนอนหลับจะกลับมาหาคุณเองตามธรรมชาติ ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการถึงภาพนี้นะครับ แทนที่จะมองเตียงเป็นสนามรบ ลองเปลี่ยนให้เตียงเป็นเหมือนเกาะส่วนตัวของคุณเอง เกาะที่เต็มไปด้วยความสงบ ความปลอดภัย และความผ่อนคลาย เมื่อคุณขึ้นเตียง คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้กลับสู่ที่ที่คุณสามารถทิ้งทุกภาระ ทุกความกังวลไว้ข้างนอก และอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะหลับหรือไม่ก็ตาม การนอนไม่หลับเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและมีหลายปัจจัย แต่หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เรามักจะมองข้ามคือ ความเครียดจากการพยายามหลับ และความเข้าใจผิดว่า ถ้าไม่นอนคือไม่ได้พัก การที่เราได้ปรับเปลี่ยนมุมมองเหล่านี้ จะช่วยลดภาระทางใจได้อย่างมหาศาล และเปิดพื้นที่ให้การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ สรุปอีกครั้งนะครับสำหรับหลักการสำคัญที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ หยุดต่อสู้ เลิกพยายามบังคับตัวเองให้หลับ ยอมรับว่าบางคืนเราก็หลับไม่ได้ ไม่เป็นไร นอนไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้พัก แยกความแตกต่างระหว่างการนอนหลับกับการพักผ่อน แม้ไม่หลับก็พักผ่อนได้หลายรูปแบบ ใช้เทคนิคพักแบบไม่ตั้งใจหลับ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพักผ่อน ฝึกสแกนร่างกาย หายใจผ่อนคลาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และลุกจากเตียงเมื่อไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ สร้างความสัมพันธ์ใหม่กับเตียง กำหนดให้เตียงเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการนอนหลับและพักผ่อนเท่านั้น สร้างกิจวัตรก่อนนอนและรักษาความสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าเมื่อเราลดความกดดัน ลดความคาดหวัง และเปิดใจให้กับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของเราจะผ่อนคลายลง และเมื่อนั้นการนอนหลับก็จะกลับมาหาเราได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ เพราะการนอนหลับเป็นกลไกพื้นฐานของชีวิตที่พร้อมจะทำงานเมื่ออุปสรรคถูกขจัดออกไป ขอให้ทุกท่านที่กำลังประสบปัญหาการนอนไม่หลับ ได้ลองนำแนวคิดและเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ ขอให้คนพบความสงบในยามค่ำคืน และได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในแบบที่ร่างกายและจิตใจต้องการนะครับ ไม่ว่าคืนนี้คุณจะหลับหรือไม่ก็ตาม ขอให้คุณได้พักผ่อนอย่างมีความสุข และตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นในทุกๆวัน สวัสดีครับ